ปัจจัยภายใน การกดขี่และอัตลักษณ์ของชาติ 1. การถูกกดขี่จากเจ้าอาณานิคม ชาวพื้นเมืองถูกเก็บภาษีในอัตราสูง แต่กลับไม่ได้รับสวัสดิการหรือผลประโยชน์ตอบแทน การยึดที่ดินทำกินไปเป็นของรัฐอาณานิคม หรือของนายทุนต่างชาติ การใช้แรงงานบังคับในการสร้างทางรถไฟ เหมืองแร่ หรือไร่ขนาดใหญ่ การจำกัดสิทธิเสรีภาพ เช่น ห้ามรวมกลุ่ม ห้ามวิจารณ์การปกครอง 2. ความไม่พอใจต่อความไม่เท่าเทียมทางสังคม ชนชั้นสูงจากเจ้าอาณานิคมได้รับสิทธิพิเศษเหนือกว่าคนพื้นเมือง การแบ่งแยกเชื้อชาติ สีผิว และฐานะทางเศรษฐกิจ 3. การรักษาอัตลักษณ์ชาติและวัฒนธรรม การหวงแหนภาษา ศาสนา และธรรมเนียมประเพณี ผู้นำศาสนามีบทบาทสำคัญในการปลุกระดมประชาชน เช่น นักบวช หรือผู้นำทางจิตวิญญาณ ความเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมทำให้ประชาชนรู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกันและต้องร่วมมือกันขับไล่เจ้าอาณานิคม
ปัจจัยภายในการศึกษาและเศรษฐกิจ 1. การพัฒนาการศึกษา การเข้าถึงการศึกษาสมัยใหม่ ทำให้เกิดกลุ่มปัญญาชนที่มีความคิดวิพากษ์วิจารณ์การปกครอง นักเรียนนักศึกษาที่ไปศึกษาต่างประเทศได้รับอิทธิพลแนวคิดเสรีนิยมและชาตินิยมกลับมาเผยแพร่ในบ้านเกิด การอ่านออกเขียนได้ที่แพร่หลายขึ้นทำให้ประชาชนเข้าถึงแนวคิดใหม่ๆ ผ่านหนังสือพิมพ์ แผนพับ และบทความ 2. การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ ระบบทุนนิยมสมัยใหม่ และการค้าโลกทำให้เกิดชนชั้นกลาง เช่น พ่อค้า ข้าราชการ และครู ชนชั้นกลางเหล่านี้เริ่มไม่พอใจกับการถูกจำกัดโอกาสทางเศรษฐกิจและสังคมจากเจ้าอาณานิคม การพัฒนาเมืองและระบบสังคมและระบบคมนาคม เช่น รถไฟ โทรเลข ช่วยให้ผู้ติดต่อแลกเปลี่ยนข่าวสารกันได้ง่ายขึ้น ทำให้ความคิดชาตินิยมแพร่กระจายรวดเร็ว 3. การรวมตัวทางสังคมและการเมือง เกิดสมาคมองค์กรหรือพรรคการเมืองในอาณานิคม ที่มีเป้าหมายเรียกร้องสิทธิและเอกราช การจัดตั้งขบวนการนักศึกษาและแรงงานที่กลายเป็นกำลังสำคัญของการต่อสู้
ปัจจัยภายนอก อิทธิพลจากแนวคิดตะวันตก แนวคิดเสรีนิยมที่เน้นเสรีภาพ ความเสมอภาค และสิทธิมนุษยชน แนวคิดประชาธิปไตยและสิทธิในการปกครองตนเอง แนวคิดชาตินิยมในยุโรป เช่น การรวมชาติของเยอรมนีและอิตาลี 2. แรงบันดาลใจจากการปฏิวัติ การปฏิวัติอเมริกา ค.ศ. 1776 จุดประกายการเรียกร้องเอกราชจากเจ้าอาณานิคม การปฏิวัติฝรั่งเศส ค.ศ. 1789 เผยแพร่แนวคิดเสรีนิยม เสมอภาค ภราดรภาพ การปฏิวัติรัสเซีย ค.ศ. 1917 ทำให้เกิดความหวังว่าจะโค่นล้มระบอบที่กดขี่กดข่มเหงได้ 3. ผลกระทบจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสอง ชาติมหาอำนาจยุโรปอ่อนแอ สูญเสียทรัพยากรและกำลังทหาร เกิดสูญเสียโอกาสทางอำนาจในหลายพื้นที่ เปิดโอกาสให้กระบวนการชาตินิยมเคลื่อนไหวได้มากขึ้น ประธานาธิบดีวูดโรว์ วิลสัน เสนอหลักการ 14 ข้อ โดยมีสิทธิในการกำหนดชะตากรรมของตนเอง เป็นแนวคิดสำคัญ 4. การสนับสนุนและการติดต่อระหว่างประเทศ ผู้นำชาตินิยมจากหลายภูมิภาคพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เช่น ในการประชุมเอเชียแอฟริกา การได้รับแรงบันดาลใจจากการต่อสู้ของประเทศอื่น เช่น อินเดียของมหาตมะ คานธี กลายเป็นแบบอย่างการเคลื่อนไหวแบบอหิงสา องค์การระหว่างประเทศ เช่น สหประชาชาติ มีบทบาทผลักดันเรื่องสิทธิและเอกราชหลังสงครามโลกครั้งที่สอง